จะแจกหนังสือแล้วค่ะ <laughs> พ่อค้าแม่ค้าก็ตอบได้นะคะเผื่อใครอยากได้อ่ะมีดมมีคำถามไหมลองเอาคำถามสนุกสนุก
ถามแกเรื่องอะไรดี
อะไรก็ได้เกี่ยวกับนิยายจีนไหมมีใครรู้จักนิยายจีนแล้วมาบอกเราสักเรื่องหนึ่งดีไหมหรือยังไง
อ่า ก็ได้นะ
หรืออ่ะเล่มนี้
เอาเอาเป็นนิยายจีนในในดวงใจแล้วกันพระเอกชื่ออะไร
อ่ามีไหมคะมีใครเคยอ่านนิยายจีนอยู่ที่นี่บ้างไหมคะ
น่าจะพอมีมั่งแหละ
มีไหมคะ รบกวนเล่านิดนึงนิยายหนังที่ชอบเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ค่ะเล่าเล่าให้เขาได้อัดไว้นิดนึง
อ๋อ ไม่คือจริงๆมันไม่ใช่นิยายของจีนนิยายเดิมนะคะคือนิยายเนี่ยมันคือไอ้จอมโจรขุดสุสานเก้าภาค
อ่า
แล้วก็จะมีจะมีพระเอกใช่ไหมคะอูเสียเนี่ยเข้าไปหาหาสมบัติสมบัติที่เป็นมรดกชาติเขาไม่ได้เอาไปขายนะคะเขาจะไปตามหาสุดสมบัติของชาติจีนเนี่ยเอากลับมาจากประเทศต่างๆหรือว่าในสุสานจากคนที่ขโมยของในสุสานเพื่อเอากลับคืนคืนคือคือคือจีนเนี่ยเขาจะเน้นความรักชาตินิดนึง เขาก็จะเอากลับมาคืนรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเจอพวกคนขโมยคนขุดสุสานหรือว่าโจรพวกเนี้ยคอยสู้รบคอยแย่งชิงของ ตอนนี้ไอ้ไอ้จอมโจรขุดสุสานเก้าภาคเนี่ยมันดังขึ้นมา แล้วทุกภาคเนี่ยก็จะเอ่ยถึงคนสร้างสุสานที่คือวังวังวังจ้างไห่ก็คือคนคนที่สร้างสุสานเนี่ยว่ามันทำไมมันมีลับลมคมในมีการกลไกซับซ้อนตลอดก็จะด่าไอ้คนสร้างสุสานตลอดตอนเนี้ย เมื่อสักประมาณสองปีเขาก็เริ่มมีคนคิดว่าควรจะสร้างตำนานของคนสร้างสุสานขึ้นมาเขาก็เลยแต่งนิยายขึ้นมา แต่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณวังจ้างไห่เนี่ยเป็นสถาปนิกเป็นนักดูฮวงจุ้ยของจีนอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะเขาก็มีรูปมาว่าเอออยู่จนถึงสร้างอะไรนะพระพระราชวังต้องห้ามมีส่วนสร้างพระราชวังต้องห้ามมีส่วนออกแบบ เอ่อมาเก๊ามีส่วนออกแบบหลาย ๆ หลาย ๆ เมืองของของจีนนะคะ
ผมผมว่าผมเคยอ่านนะ
เอาปมเขาเลยปมเนี้ยเอาเอาอันเนี้ยมาแล้วก็ตั้งเป็นสร้างเป็นนิยายหนังเรื่องนี้สนุกมากจะขอบอกว่ามันเป็นเรื่องที่
เออ
40 ตอนนะคะตอนนี้หนังจีนเขากำหนดเอาไว้ว่าไม่เกิน 40 ตอน เพราะว่ามัน
มันยาวมาก
สร้างกันมายาวมาก 80 90 ตอนเนี่ยยาวมากเขาก็เลยบอกว่าต้องสร้างภายใน
ตัด
40 ตอน ถ้าใครจะยาวกว่านั้นก็ให้สร้างเป็นสองภาคซัก
อ่า
แต่นี้เขาก็บีบทุกอย่างลงที่ 40 ตอน ทุกตอนตื่นเต้นและลุ้นทุกตอนเลยค่ะว่าพระเอกมันจะรอดได้ยังไงวะ <laughs> เอาตั้งแต่แรกคือพระเอกเนี่ยถูกฆ่าล้าง
นี่นี่นี่แฟนคลับเหมือนกันนะแฟนคลับนิยายจีนเหมือนกันนะ
อ่า
ว่าคือจริงๆเป็นแฟนเป็นแฟนคลับดาราจีนเอาก่อนืเริ่มดูจากดาราจีน
แสดงว่าพี่ต้องดูเรื่องอื่นด้วยใช่ไหม อ ม
ชอบใครเป็นพิเศษ
เสี่ยวจ้าน
เดี๋ยวโอ้ หล่อหล่อชอบเสีย
เสี่ยวจ้าน
เสี่ยวจ้านในล่าสุดนี่อะไรนะมังกรหยกอ่ะ
จ้า อ่า
อ่าถ้าหนังค่ะหนังถ้าถ้าภาพยนตร์ก่อนหน้านี้เขาก็เล่นไอ้ไอ้นั่น
ใช่ไหม อ่า เราก็ดันไปรู้จักกับเขาอีก
นี่อยู่ในมือถือเลย
เออ
อยู่ในบ้านแฟนคลับของเซียวจ้านไทยแลนด์
อ่
อ่าโอ
ด้วย
้
าเป็นคุณแม่คนหนึ่ง
การรู้จักกับแอดมิน รู้จักเราไม่เรียกแม่มั้งเพราะเราไม่ได้อยากให้เขาเป็นลูก
อืม อ่าฮะ
เป็นขวัญใจ
เป็นขวัญใจค่ะเป็นขวัญใจ
อืมอืม
โอเค
แล้วดูหนังเขาทุกเรื่องเลย แล้วเออเออเขาก็เล่นหนังจีน เรื่องแรกที่ดังนี่คือปรมาลัทธิปรมาจารย์ลัทธิมาร
อันนี้อันนี้ก็นิยายจริงไง
นั่นไง
ค่ะนิยายจีนอัน
อ่า
อ่
นั้นเป็นแต่
นิยาย
า
มันเป็นนิยายวายแต่ว่าจีนเนี่ยเขาเขาห้ามรัฐบาลจีนเขาห้ามสร้างหนังที่เป็น
อ่า
น้ำสร้างหนังนิยายวายอ่ารัก
นักรักร่วมเพศไม่ว่าจะชาย
อื
ข้ามเพศอ่า
ชายหญิงค่ะเขาบอกบังคับเลยว่าเจต้องต้องเป็นชายหญิง
ม
ค่ะ
เรื่องนี้จริงๆเขาก็บังคับว่าให้ใส่ชื่อดารานางเอกมาด้วยเขาก็เลยเอาหยิบตัวคุณหมอคนหนึ่งขึ้นมา แล้วก็แต่งเรื่องเอาไปนิดนึง
เติมให้
คือเดินเติมให้นิดนึงแล้วก็ทำให้เป็นมิตรภาพระหว่างผู้ชายกับผู้ชาย
แฟนคลับตัวจริงเลย
แล้วเรื่องนั้นก็ดังมากดังทั้งคู่ด้วย
อืม
แล้วคนก็พยายามจะจิ้นคู่นี้คู่ผู้ชายกับผู้ชายนะคะ พยายามจะจิ้นเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่า ต้องเลิกจิ้นก่อนสองคนนี้ถึงจะร่วมงานกันได้ แล้วคนหนึ่งเขาก็เป็นเหมือนกับศิลปินเป็นไอดอลทางทางเต้นนะคะทางร้องทางเต้นอีกคนหนึ่งก็เป็นมาตั้งใจจะเปลี่ยนมาแสดงแล้วเพราะจริงๆเขามาจากไอดอลร้องกับเต้นเหมือนกัน
อ๋อ
ท่านท่านอื่นๆมีแฟนคลับแบบนี้อีกไหมครับแก๊งเดียวกันน่ะ
วันนี้ไม่ได้มามาแก๊งแก๊งเซมจ้าไม่ได้มา
ไม่เคยได้ไม่ได้มา
แก๊งเซมจ้าจะอยู่
งั้นต้องให้โดมมอบนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆเลยค่ะอ่ะให้น้องให้น้องถ่ายให้น้องคุย
ไม่ถ่ายตอนนี้
ขอบคุณ
คุณหมอ
ขอบคุณขอบคุณแม่ยกเสี่ยวจ้านนะครับ
อ่าขอบคุณไหมขอบคุณค่ะขอบคุณมาก
ครับ
แต่จะบอกว่าสังคมก็ชอบนะคะที่มันทำหนังใหญ่หนัง
ค่ะ
หนังฉายโรงอะค่ะ ดูทุกภาคเลย
ค่ะ อืมหนูชอบเห็นชอบภาคที่ใครนะเหลียงโฉเวยเล่น
เหนียงเฉาเว่ยอาหารเหนียงเฉาเว่ยเป็นเป็นเป็นจิว
อะไรนะจิวยี่
อ๋อ
ยี่ แต่ฉันชอบของเมง
ชอบของแม่อ๋อ
ทาเคชิ
แล้วแล้ว
ทาเคชิยังชอบอยู่ค่ะ
ไม่แล้วทำไมไม่สงสารจิวยี่มั้งอ่ะ
จิวยี่ตายอะเหรอ
ฟ้า
ตายตายค่ะตายตาย
ฟ้าให้ขงเบ้งมาเกิดแล้วยังให้จิวยี่มาเกิดอีกทำไม
เป็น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 คู่คู่ปรับกัน แต่เมื่อเออชอบชอบผมไม่มากกว่า
อ่า
ชอบทาเคชิมากกว่า
สมใจเลยเขาได้ของแม่กลับไปครองนะคะ
อ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เหตุผลทางความเป็นตัวละครเลยเพราะว่าทาเคชิ
ไม่ใช่เหตุผลเลย เหตุผลทางดาราล้วน
อืม
ทาเคชิหล่อ
ๆทาเคชิหล่อมากเมื่อตอนนั้นยังหล่ออยู่ตอนนี้ก็แก่แก่แล้ว
อืม
อ๋อยังหล่อค่ะ
เขาก็มาเล่นคู่กันอีกหนังหนังหนังปัจจุบันเขาก็มาเล่นคู่กันอีกค่ะ
อ๋อครับครับครับขอบคุณมากครับ
นี่เห็นไหมรอยต่อของเรามากับพี่คนนี้เลยพี่ชื่ออะไรนะคะ
อูค่ะอู
พี่อูนะคะค่ะขอบคุณพี่อูมากค่ะเอาเอาที่ชอบเอาที่ชอบ
อ่
ชอลิเฮียงนี่เก่งมาก
อ่า
แล้วก็เวลาเวลาเขาเขินหรืออะไรเขาจะเอา
เอามือถูจมูก
ใช่
อ่า
แล้วก็ตัวเขาจะหอม
อ่า
แล้วที่สำคัญคือมีภรรยา
อ๋อมีไม่นึกว่าเสี่ยวป้ออีกคน
เยอะ ใช่ไหมคะ
มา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 ชอลิเวียงไม่ค่อยเจ้าชู้
สุภาพ
ชอลิ
อ่
บุรุษ
เฮียงใช่
าชอชอลิเวียงไม่ค่อยเจ้าชู้
เป็นสุภาพบุรุษ
แล้วก็มีเรื่องอื่นอีกแต่จำไม่ได้แล้วเพราะว่าชอบอ่านนิยายจีน
สสไตล์
ชอบพิมพ์ยง
ใช่
เมื่อ
วอนะเมืองลุงที่แปล
ถ้า อ่าแต่ว่าเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่ายอมจนยอมใจใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยของโกเล้งเนาะ
อืม
แล้ว
โกเล้ง
โกเล้ง
ใช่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 
โกเล้งค่ะ
อ่าแล้วมันต้องชอบตัวอื่นอีกสักตัวดิ
อ่า
ถ้าชอลิเฮียงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ
รู้จักลีคิมหวงไหม
จักมีดสั้นนี่กิมฮวงมีด
เอออ่า
อ่ะก็โค
สั้น
อ่าอ่า
เล้งอีกอ่ะ
เออ
ก็โคเล้ง
ใช่ใช่
คืออ่านไปเรื่อยเลยเลยแบบไม่ค่อยจำว่าเราอ่านเรื่องอะไรแต่ก็
นะ
อ่า
อ่านไปเรื่อยชอบอ่านหนังสือ
อ๋อ
ชอบนิยายจีนเพราะว่านิยายจีนชอบมีคำพูดที่มันแบบเอาเป็นคำคมใช่ใช่
กินใจกินใจ
ผม
แล้วก็กตัญญู
ผมผมว่านิยายจีนว่าเจ๋งแล้วนะ
ค่ะ
คนแปลเจ๋งกว่าอีกนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีเราอ่านแล้วก็อุ้ยโอ้โหดีจังเลยคนแปลเก่งวอนเมืองลุงแล้วก็อะไร
นอมนพรัตน์
ค่ะใช่นอนนพรัตน์
อ่า
แล้วเราตัวละครเยอะมากคนแปลเขาคงจะมีแบบอะไรนะทำเป็นวิธีเนาะตอนนั้นสัมพันธ์ตรงนี้เราอ่านแล้วก็โอ้โหเก่ง
อ่า อ่าชอลิวเฮียงเนาะลิคิมฮวงรู้จักอาวุยไหม
มีดสั้น ลิมีดสั้น
อ่า
อาหุย
อา อาวุย
อ่ะคุยเป็นลูกศิษย์
อาหุย
ที่อยู่กับลิคิมฮวง
ขี้ห่วงใช่ไหมลูกศิษย์
จำไม่ได้
ไม่ได้ลูกศิษย์
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรรู้จักชอลิเวียงก็ถือว่าโอเคแล้วแล้ว
จำไม่ได้
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวต้องสั่งสอนลูกสั่งสอนหลานให้ให้รู้จักชอลิเวียงเลยนะโคตรโคตรเท่เลยนะ
ผู้หญิงคนเดียวกันใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ลูกเขาชอบอ่านประวัติศาสตร์
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะมา
พอดีเป็นคนชอบอ่านหนังสือเลยอยากได้
อ่ามามา
แย่งแย่งไมค์แป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นเดี๋ยวดมยูก่อน อันนี้จะเป็นฟาเหียน ฟาเหียนก็อ่าคล้ายๆพระถังซัมจั๋งอะค่ะ
เคยได้ยิน อ๋อ
เรื่องราวคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้มาจากพงศาวดารจีนเลยนะคะ ก็จริงๆพี่เนี่ยช่วยเสริมในสิ่งที่เราลืมพูดไปตั้งเยอะตั้งแยะเนาะ
อ่า
ในเรื่องของการแปลเรื่องของนักแปลแล้วเรื่องของคำคมที่อยู่
อ่า
ใช่
ในนิยายจีน
ดีใจ
มันมีวันก่อนพี่ในตลาดเขาฝากไว้ว่าเขาไม่ค่อยกล้าอ่านนิยายจีนเพราะว่าเขาแปลคำมันไม่ได้ มันมันมีคำที่แบบว่ามีมีนัยยะซ่อนอยู่
สมบัติสมบัติสำนวน
มีคำคมเยอะเขาก็เลยบอกว่าเขาเขาอ่านแล้วเขาท้อว่ามันยากจังมันดูไม่บ้านบ้านมันดูเข้าใจยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วสำหรับพี่ครับ
แต่ไม่ค่อยชอบชอบให้พระเอกหรือนางเอกตายนี่แหละ
โอ้มันเศร้า
ตับพัง
เออมันเศร้ามันเศร้าโอเคค่ะงั้นฝากดม
อ่าอ่าครับ
ขอชื่อนิดนึง
สมสุขค่ะ
พี่สมสุข
มาจากอุตรดิตถ์
อู้
มาจากอุตรดิตถ์โอ้
อุตรดิตถ์เลยเหรอครับ
มากับทัวร์
แล้วแล้วแล้วจะไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวจะไปชิมข้าวเหนียว
พ่อคลายอบตพ่อคลายมันจะมีสองงานมีอะไรนะ
อ๋อ
อะไรป่าสนนะ
ใช่ใช่ค่ะป่าสน
ใช่ไหม
แล้วก็เลยข้อควายไปทางลานสักเนี่ยเขามีนั่งเรือชมช้างนะครับ
อ๋อ เมื่อกี้มาจากปางอะไรนะ เป็นฝายปางสวรรค์
อ๋อบางสวรรค์
อ๋อบางสวรรค์ตรงนี้นี่เอง
สวยค่ะที่เป็นฝ่ายถ่ายรูปในน้ำ
อืม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่
เราหาคนรู้จัก
เย้
ชอลิ้วเฮียงจนได้
เย้ เราประสบความสำเร็จในการหาแฟนคลับกำลังภายในของเราใช่ไหมสวัสดีค่ะ
อ่า
ชื่ออะไรคะ
ปางค่ะ
น้องมาปราง อายุเท่าไหร่
หกค่ะ
หกขวบ เรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ
อนุบาลจิตติกรค่ะ
มาจากจังหวัดอะไร บ้านอยู่ที่ไหน
อยู่ที่
จังหวัดชัยนาทค่ะ
จัง หวัด
จังหวัดชัย
ชัยนาท
อ้าวชัยนาทมาเที่ยวตลาดบ่อยไหม
เคยมาสองวัน
สองวัน มากับใครคะ
กับพ่อกับแม่กับปู่กับย่าค่ะ
โอ้มากันทั้งครอบครัวเลย
อ่านหนังสือ
อ้าวมีแค่หนูอ่านหนังสือ คุณแม่อ่านหนังสือไหมคะ คุณแม่เคยอ่านหนังสือเล่มไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะอ่านเป็นพวกนิยายกับวรรณกรรมทั่วไป
อ๋ออ่านนิยายนะคะ
ไก่
อ๋อมีหนังสือกอไก่หนูมีหนังสือกอไก่โอเค แล้วมีอะไรอีก
หนังสือเล่มเอบีซีกับบวกเลขลบ
อ้าวมีหนังสือนิทานไหม
หลัก
มีค่ะ
มี
ชอบเจ้าหญิงไหม ชอบเจ้าหญิงอะไร
ค่ะ
เจ้าหญิงชื่ออะไรมีปะ
เจ้าหญิงที่หนูชอบชื่ออะไรคะ
เอลซ่า
เย้ เจ้าหญิงหิมะ ใช่ไหมเอลซ่าอ่าวอลต์ดิสนีย์งั้นเราก็ด้วยความที่น้องอายุน้อยเนาะแต่น้องมีความกล้าที่จะมาคุยกับเราก็
หนูบอกความฝันได้ลูกความฝันหนูอยากอะไรอยาก
ความฝันหนูอยากเป็นอะไร
อยากให้อะไร
อยากให้ทุกคนที่มารวมตัวกันในตลาดวันนี้ ขอให้แค่มีความสุขก็พอแล้วค่ะ
โอ้ยขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เด็กตัวน้อยๆ อวยพรให้ทุกคนที่มาที่ตลาดนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลย รีบให้เลยค่ะ เรายกหนังสือเขียนฝันด้วยชีวิตให้น้อง ไปแบ่งคุณพ่อคุณแม่อ่านได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องกล้าพูดความฝันของตัวเองไม่ไม่นิทานก็มีอ่าเอาอันเนี้ยให้น้องไปให้พ่อแม่อ่าน หรือว่าจะส่งต่อหรือจะเก็บไว้ให้น้องก็ได้นะคะ
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย
อะพี่พี่นกพี่อำพลมอบให้หน่อยเดี๋ยวให้ถือถ่ายรูปค่ะ พานมาด้วยได้ไหมทีเดียว
ยิ้มด้วยนะคะลูก
เออ
น้องฟางยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยค่ะ
อันนี้อันนี้
ยิ้มมองกล้องนี้
จ้า
หนักเลยเนี่ย
เออเขียน
อันนี้ป้าถือให้ก็ได้อ่าอ่าอ่า
เออ
อ่า
ว่าหนูได้
อืม
มองกล้องนี้ลูก มองกล้องพี่เขา
โอเคจ้า